สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศงานด็อกโชว์นะครับสำหรับคลิปนี้ จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ อันนี้งานเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่สี่นะครับจะสิ้นสุดวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ก็ถ้าหากเขาใครยังไม่ ได้ไปดูหรือไปชมก็สามารถไปได้นะครับ ช่วงนี้ยัง ไม่ปิดยังไม่หมดว่าเขตนะครับ จนถึงโน้นวันที่เจ็ดก็คือวันอาทิตย์คือพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินไปมาเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นในแนวของการออกบูธร้าน อาหารของสุนัขนะครับ หรือว่าของหมาแมว แล้วก็ต่างๆนะครับ เป็นร้านอาหารของอาหารสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นพวกหมาแมวนะครับ อ่าเพราะว่าเป็นงานของน้องหมานะครับ ก็มาดูกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนส่วนที่สองนั้นนะครับ ก็จะเป็นในแนวของการโชว์สุนัขนะฮะหรือว่าโชว์น้องหมาเนี่ย ประกวดด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ คนไทยและคนต่างต่างประเทศเนี่ยจะเยอะ แน่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มาดูนะครับเนี่ย ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแนวของ อ่าส่วนแรกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือแนวแนวของอาหาร อ่าในรูปแบบต่างๆนะครับ อาหารเม็ดอาหารกระป๋องสำหรับน้องหมานะครับ น้องหมาน้องแมวพวกนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะ สูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเกรดพรีเมียมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ หมายถึงว่าคนขายนะครับแอดมินก็ไปยืนฟังอยู่ก็ดีนะครับ ตรงนี้มีหลายราคาหลายราคาเลยทีเดียว แล้วก็มี ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ หมา น้องหมาที่เป็นแบบว่าต้องการไม่ต้องการไขมัน เยอะน้องหมาเป็น เบาหวานพวกนี้น้องหมาเป็น ธรรมดาก็จะต้องกินคือมีหลายอย่างนะครับสรุปแล้วก็ จำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่ายืนฟังก็นานพอสมควรแล้ว แต่ละบูธแต่ละบูธเขาก็จะมี ผลิตภัณฑ์ อาหารที่ เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ถามว่าลดราคาลดราคาไหมก็อาจจะมีแถมบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีนะครับส่วนราคานี่ไม่แน่ใจเพราะว่าแอดมิน ก็ไม่ค่อยได้ซื้อพวกอาหารสัตว์เท่าไหร่นะครับ ก็มาดูมาในส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วน สุนัขโชว์หรือว่าการโชว์ของสุนัข อันนี้ตรงนี้เนี่ยเขาก็เปิดโอกาส ให้คนที่นำน้องหมาเนี่ย มาเรียน รู้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตามอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยฮะมาดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้แอดมินก็ยืนดูนานพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าไผเป็นไผและตรงนี้นะฮะน้องหมาเนี่ย ก็ก็รู้ๆกันอยู่เรื่องดื้อเนี่ยเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เพลินดีครับดูแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวนะครับตรงนี้ คนอื่นด้วยนะครับ คนเยอะมากนะครับตรงนี้ไอ้วันนี้นะขนาดเป็นวัน วันศุกร์นะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้คนแน่นเลยทีเดียวเลยก็หลังจากดูตรงนั้นมาก็เดินเลาะๆมาไอ้มุมนี้เป็นมุมของอาหารคนนะครับตรงนี้ อาหารคนก็ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวว่าเดินไปเดินมาเนี่ยทั้งคนทั้งหมาหิวก็มาแวะ ในส่วนตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับบูธอาหารคนแต่ถ้าบูธอาหารหมานี่เต็มนะครับ แล้วเดินมาตรงนี้แอดมินก็ มาดูตรง ข้างๆที่เขาจะมีการโชว์นะครับน่าจะเป็นเรื่องของการประกวด ในการโชว์มันก็จะมี ฟลอร์หรือว่าเวทีให้ ดูโชว์ของน้องหมานะครับเนี่ย คนที่โชว์เนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าของไม่ใช่ว่าไก่กานะครับแต่งตัวสูทผูกเนคไทอย่างดีเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าไอ เข้าไปแบบ จูงน้องหมาแบบกะโหลกกะลานะครับตรงนี้ดูดีๆนะครับเนี่ยแต่งตัวเป็นเรียบร้อยสูทใส่สูท ถ้าแบบงานออกงานไอออฟฟิศหรือว่างานแบบ ไฮโซไปเลยนะครับตรงนี้ เนี่ย สังเกต อ่า อันนี้เราเดินดู อ่าฟอร์อื่นๆบ้างนะครับหรือว่าตรงนี้ที่ติดติดกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในแนว คือจะมีหลายรุ่นหลายชุดนะครับตรงนี้กลับมาดูอีกนิดนึง อืม เนี่ย ก็จะมีหลายรุ่นหลายชุดอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแต่ละสุนัข พันธุ์อะไรยังไงแบบไหนตรงนี้น่าจะเป็นพันธุ์เล็กนะครับตรงนี้ พันธุ์ขน เนี่ย ก็คือ เน้นเนี่ย ไม่ได้ตาไม่ได้แตกต่างอะไรจากการประกวดนางงามนะครับตรงนี้ คอยดูเนี่ยขนนี่ห้ามตกกันแล้วกันนะครับเนี่ยเขาก็มีหวีขัดหลังแล้วก็คอยปัดคอย ทำความสะอาดขนให้ขนสวยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่ละคนก็มีหวีในมือเนี่ยห้าม พลาดนะครับในเรื่องของขนของน้องแมวหมาของตัวเขาเองเนี่ยนะตรงนี้ อืมแล้วหลังจากเดินโชว์แล้วก็ขึ้น โต๊ะมาตรวจอะไรตรวจแต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็ลงไปเดินใหม่อันนี้อีกพันหนึ่งนะครับเป็นพันเล็ก ไอเรื่องพันพันสุนัขแอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่แน่ไม่ทราบไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะแอดมินเลี้ยงแต่หมาจรนะครับ ถ้าหมาจรนะหมาจรหมาไทยเนี่ยน้องแอดมินเลี้ยง วันหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวนะครับโดยเฉพาะจรแถวแถวนนทบุรีที่แอดมินอยู่อันนี้มาเดินดูไอ้ ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับตรงนี้ไอ้ที่ พักของสุนัขเนี่ยก็จะทำเป็นบูธเหมือน จุด แต่ละตัวที่ก่อนจะเข้าประกวดเนี่ยเขาก็จะมี มาเสริมสวยนะครับเหมือนคอกนางงามก็ประมาณนั้นนะครับแต่ก็ของใครของมันนะครับเนี่ย คนที่เห็นเห็นนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาตินะครับแน่นเลยทีเดียวคนไทยก็พอมีบ้าง ประปรายนะครับเห็นเขาคุยกันไม่มีคุยภาษาไทยเลยนะครับมีแต่ภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลย ภาษาจีนบ้างเกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าแถว ฟิลิปปินส์เนี่ยก็เห็นมีมีไปเหมือนกันนี่ฮะตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็คือที่พักของสุนัขก่อนจะเข้าประกวดและหลังประกวดก็จะมา ประคบประหงมหรือว่าเสริมสวยนะฮะเรื่องขนเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเนี่ยดูดูก็ เพลิดเพลินดีครับตรงเนี้ยเนี่ย อึมาก็เช็ดไม่นี่ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยนะครับไม่เหมือนคนที่ไม่ชอบเนี่ยเนี่ยแบบถ้าเห็นแล้วก็จะต้องเมินหน้าหนีแต่พวกนี้ ออกมาปุ๊บเขาเก็บปั๊บเลยนะครับตรงนี้ นะฮะ อ่ะดูกันมาเรื่อยๆไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้เฉพาะไอ้เจ้าของสุนัขแหละแต่แอดมินเดินเผลอเผลอมาเดินไปเดินมาเอาเข้ามาอยู่ในคอก ของน้องหมาซะแล้วอ่ะก็ขอเดินออกนะครับเดินออกก็ ยังอะไรอาวรณ์แล้วคิดถึงการประกวดหรือว่าการโชว์อยู่ก็ เลาะเลาะเลาะมาตรง ที่เดิมนะครับ แต่ละฟอร์แต่ละเวทีนะครับหรือว่าสนามเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกอะไร อ่า ก็เป็นที่เข้าใจว่าจะเป็นฟอร์ก็ได้นะครับตรงนี้ ก็ดูตรงนี้นี่จะเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่แน่ใจนะเหมือนตัวการ์ตูนนะครับตรงนี้น้องน้องสุนัขตรงนี้ นะฮะ อ่าอันนี้มาดูอีก อีกพันหนึ่งนะครับตรงนี้ คือมันหลายพันนะครับไอ้นั่งดูทั้งวัน ก็ไม่เบื่อแหละนะครับสำหรับคน รักหมารักแมวนะครับตรงนี้มีแต่ พันธุ์สวยๆนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยประคบประหงมปานไข่ในหินเลยก็ว่าที่เดียวนะฮะนะแต่ละ คนฮะเจ้าของอืม คือห้ามไม่ห้ามไม่สวยและตรงไหนขนมัน ตกมันยุบเขาก็ทำเนี่ยมาดูตรงนี้หน่อยนะครับตรงนี้มีทั้งสีขาวกับสีดำนะครับ อืม เดินเป็นสง่านะฮะคนแน่นเลยนะครับตรงนี้วันนี้ยกคนก็เยอะ อันนี้บีเกิลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับตรงเมื่อสักครู่เพราะว่ามัน ก็อย่างที่เคยเกริ่น แอดมินก็ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องพันธุ์ของน้องๆนะครับ ก็ ถ้าหากว่า แอดมินก็เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับว่าแอดมินชอบ เลี้ยงน้องหมาจรนะครับตัวนี้ก็วันนี้ก็จะไปเลี้ยงอยู่ นะ <coughs> เขาก็คงมีเกณฑ์มีหลักมีกฎ การให้คะแนนเขาแหละนะครับ ตรงนี้ เอ่อ ไอ้ที่เห็นเนี่ยไอ้คนไทยก็มีนะฮะแต่ต่างชาติก็ เยอะนะครับ ต่างชาติเยอะมากนะครับสำหรับมาวันนี้ อันนี้ก็ยังทันนะครับ อันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ให้กับงานเขานิดนึงนะครับ งาน เริ่มตั้งแต่วันที่สี่สิ้นสุดวันที่เจ็ดนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย ในงานที่นี่เนี่ยเขาจะมีงานทุกฮอนะครับ มีไม่ใช่ว่างานน้องหมาอย่างเดียวนะ มีงานอื่นๆด้วยนะครับ คือมา มาแล้วก็ได้ดูอย่างอื่น งานอื่นๆเยอะเลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับสำหรับแอดมินเนี่ย ก็มาทุกวันแหละนะครับ ช่วงนี้ ก็คือดูแลวมันจะเพลินดีวันนี้ก็จะว่าจะไปดูเรื่องของ อาหารน้องหมาน้องหมาที่บ้านเป็นเบาหวานนะครับ อาจจะไปเดินดู ถ้ามีสูตร สำหรับน้องหมา ที่เป็นเบาหวานก็อาจจะได้ใช้เพราะว่าเมื่อวันที่ไป ตรงนี้อย่างวันนี้อ่ะดูต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะครับ สีขาวสีดำแต่ว่าจะเล็กลงมานิดหนึ่งนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการยืนโชว์ เท่ๆนะครับ ให้กรรมการดูหรือเปล่านะครับนี่จัด ระเบียบร่างกาย กรรมการเนี่ยที่เห็นเราเห็นเห็นตรงเมื่อนี้คนนี้พูดภาษาอังกฤษ คือน่าน่าจะเป็นกรรมการมาจาก ข้างนอกนะครับ ต่างประเทศเนี่ย ครับ ครับดูก็เพลิดเพลินดีนะครับตรงนี้ ก็อันนี้จูงกันไปวิ่งบ้างเดินบ้าง เดินบ้างวิ่งบ้างนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นช่วงโชว์หรือเปล่านะโชว์ซิกแพคนะฮะถ้าเป็นการประกวด ของไอ้ ชายงามนะฮะ นี่ ยืนโชว์ซะแบบเท่เลยนะครับตรงนี้ อืม คือหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะมีงานอย่างนี้นะครับแม้แอดแม้แอดมินเองก็เหมือนกันนะครับ เออก็รู้ว่าเป็นงานเรื่องสไตล์นี้ก็ ดูเคยเข้าไปก็จะเน้นเรื่องขายอาหารน้องหมานะครับไม่ได้ ค่อยมาเจองานแบบว่า ประกวดสุนัขหรือว่าสุนัขโชว์อย่างเงี้ยนะหรือว่า ยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทางทางที่เราก็อยู่ในแวดวงนะครับในเรื่องการ เลี้ยงน้องหมานะครับ <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับบอกที่ เรื่องอาหาร สำเร็จรูปที่น้องหมาที่เขาเอามาโชว์ตามบูธต่างๆเนี่ยราคา สูงทีเดียวนะครับแพงกว่าของคนอีกนะอันนี้ตัวนี้ดิ มาดูน่ารักน่ารักอันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์ไหนนะบอกไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผิด เคยเห็นว่าน่าจะเป็นบีเกิลหรือเปล่านะครับตรงนี้แต่ก็ แต่ยังไงถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าอย่างที่ว่านั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าจะมีพันธุ์อะไรบ้างนะตรงนี้ อันนี้ชมรมพันธุ์ตรงนี้ที่เลี้ยงอันนี้เยอะเลยนะครับเห็นอยู่ตามเพจตามอะไรเนี่ย อืม นี่ฮะ น่ารักนะครับตรงนี้ อันนี้มันน่ารักก็ให้ดูนานหน่อยนะครับ ครับดูพันธุ์อื่นๆกันบ้างนะครับอันนี้มี ยกมือนบมือขอขอบคุณอะไรก็ได้นะครับพันธุ์เนี้ยตัวเล็กๆเนี่ยสวยๆนะครับตรงนี้ ครับ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับรับชมกันต่อดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้อีก อีกบูธหนึ่งนะครับตรงนี้ อันนี้ยืนโชว์ เอ่อ body นะครับเรียกว่าโชว์ body หรือว่าโชว์หุ่นเนี่ย อืม อย่างปกติก็เลี้ยงธรรมดานะครับแต่อันนี้เขาเลี้ยงแบบประกวดเลี้ยงแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับอันเนี้ย เนี่ย เขาจะทำอะไรคือจริงๆเนี่ยเอ่อ มันจะมีเสียงเขาบรรยายอยู่นะครับแต่ว่ามันจะ ค่อนข้างอึกทึกนิดนึงนะครับแอดมินก็ตัดเสียงออกแล้วก็ เล่าเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่มองตามนี้แหละตามภาพเลยนะครับตรงนี้ ครับสำหรับคลิป บรรยากาศนะครับงานด็อกโชว์ถ้าใครยัง เข้ามาดูนะครับก็ ยังมีเวลานะครับสำหรับงานก็จะเหลืออีกจนถึงวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายนะครับสามารถนำน้องหมานะครับมาดูมาเข้ามาในงานได้เลยนะครับตรงนี้ ครับ คลิปบรรยากาศงานด็อกโชว์ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าหากว่า ท่านใดหรือว่าใครสนใจที่จะมาดูในงานก็ มาทันนะครับตรงนี้คือวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้าย สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ